วันนี้นะคะแอลก็จะได้เพิ่งทำคลิปแบบนี้ตลอดเวลามานานแล้วนะคะ นี่สมุดระบายสีนะคะจากเกม อาร์ โอ วี นะคะ ถ้าใครคนรักสายเกมแบบนี้นะคะ
I might just drop a bunch of stupid shit, and we just take whatever the fuck we're gonna use.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องรัชดาพร Channel ค่ะ วันนี้นะคะแอลก็จะได้เพิ่งทำคลิปแบบนี้ตลอดเวลามานานแล้วนะคะ ถ้าเลยว่าแต่ยาแอลอยากจะบอกว่า ให้แอลมีการลดพูดคำหยาบกันบ้างแหละ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรให้สนุกสนุกให้ทุกคนดูนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ดูอยู่นะคะอย่าลืมมากดไลค์และกด subscribe อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญก็ไปติดตาม ไอ จี Facebook อยู่ด้านล่างนะคะ อยากให้ใครรับแอดก็ทักมานะคะ และจะบอกว่าทำคลิปมารีวิวกันเลยนะคะลุยกันค่ะ วันนี้นะคะที่ได้มารีวิวที่มีสองอย่างก็คือ นี่สมุดระบายสีนะคะจากเกม อาร์ โอ วี นะคะ ถ้าใครที่อยากสาวกเกมสายเกมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี ปากกาดำนะคะ จะมี มีห้าเล่มใช่ไหม มีห้าอันเนาะแล้วจะมีสีแดงอันหนึ่ง สีน้ำเงินอันหนึ่ง สีดำสามอันเลย รวมเป็นห้าอันนะคะ สมุดระบายสีนะคะ อันนี้มาจากเกม อาร์ โอ วี นะคะ ตอนนี้ก็อัดคลิปเป็นเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบแปดนาทีนะคะ ยังไม่ถึงสองทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มครึ่งอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าถ้าใครนี่สาวกเกม อาร์ โอ วี เอาคนใจเอาบ้างนะคะ ก็จะมาดูเป็นดูด้านหลังกันนะคะ ก็จะมีสี่ช่องที่เหลือนะคะ แล้วก็จะเป็น อาร์ โอ วี ที่เป็น รวมกันทีเหมือนกันนะคะ มีสี่แบบที่ ที่เอาที่เลือกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เลือกมาแบบนี้เหมือนกันเนาะ ถ้าใครสำหรับที่ที่อยากซื้อนะคะ หาซื้อได้ที่ร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับนี่เลย <laughs> เหมือนกันนะคะ ร้าน ยี่สิบ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้สมุดระบายสีนะคะ ที่มันแบบ คนเอาใจสาวกเกม อาร์ โอ วี เท่านั้นนะคะ จะบอกว่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาเปิด หน้าแรกกันดีกว่า หน้าแรกก็จะเป็นเฟนิกซ์ค่ะ เขาเป็นจิ้งจอกเนาะใช่ไหม เขาเป็นจิ้งจอกเนอะคือเฟนิกซ์นะคะ หน้าที่สองคริสซี่ อันนี้หน้าที่สามแอสเซนใช่ไหม หน้าที่สี่นะคะ เป็นล้อเลี้ยวที่มีปีกนางฟ้าสวยมาก ที่ห้าเราเป็นเพน่า แล้วก็เป็นต่อมาหน้าที่หกนะคะ มอโตสนะคะ มอโตสนี่ไงค่ะ เป็นวีร่านะคะ ต่อมาก็เป็น ไอรินะคะ หน้าที่แปดก็เป็นไอรินะคะ ก็เป็นนินจาสาวเนาะเขาเป็นไอรินะคะ เขาเป็นนินจาเป็นผู้หญิงด้วย ต่อมาก็เป็น โทโร่ค่ะ เขาเป็นกระทิงเนาะ ราชากระทิงที่มีสายแข็ง เทนนะคะ เขาเป็นชุดอัศวินสวยอลังการมากเลยอะค่ะ แกระหรือเกรดก็ได้นะคะ เห็นไหม เขาเป็นสายแท้งก็เป็นจับดูตัวที่ตัวละครที่โดนจับแกล้งตายแป๊บเดียวนะคะ ล้อเลี้ยวเหมือนกันซ้ำอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆล้อเลี้ยวซ้ำอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เลย ต่อไปก็เป็น แวนเฮลซิงมหาเทพแวนนะคะ นี่ค่ะ แวนเฮลซิงนี่เลยค่ะ หน้าต่อไปกาลีนะคะ กาลีที่มี มีหลายแขนทั้งตัวเลยนะคะ กาลีนี่ค่ะ กาลี หน้าฐานนี้คือคลิกแหนกค่ะ คลิกแหนกเขาเป็น เจ้าตัวเป็นไอ้ด้วงเนาะ
ไอ้ด้วงเนาะ
เรียกว่าไอ้ด้วงก็ได้เนาะ ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะที่มีสัตว์เป็นเกี่ยวกับ ด้วงนะคะ สุดท้ายคือมาลอดไซไฟเตอร์ค่ะ เขาเป็นราชามังกรเนาะ ตัวร้ายเนี่ยนะคะ มาลอดเขาเป็นตัวร้ายขนาดนี้ที่เป็นมังกรเนาะ เป็น fighter นะคะ หมดแล้วค่ะสำหรับ สำหรับนี้จะเป็นสมุดระบายสีจากเกม Rov ชิ้นนี้จะรีวิวแบบนี้นะคะ อันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วต่อมาจะเป็น ปากกาดำนะคะ ปากกาที่มันมีห้าแท่งแบบนี้นะคะ ก็จะมีสีแดงหนึ่ง สีน้ำเงินหนึ่ง สีดำสามแบบนี้เลย สีดำสามนะคะ แล้วก็จะเป็นขนาดไหนก็จะมาแกะกันนะคะ แกะยังไงไม่รู้อะ แกะยังไงวะ ไม่มีกรรไกร ไม่ขอเอากรรไกรก่อนนะคะ นั่นนะคะทุกคนก็เลยคิดว่าเอากรรไกรนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าน้องๆที่ใช้กรรไกรอยู่นะคะ ก็ต้องใช้ระมัดระวังในการแกะนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่แกะให้นะคะ แล้วก็ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะอันตรายได้นะคะ กรรไกรแบบนี้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะน้องๆค่ะ คืออะไรเอ่ย โอ้ว้าว แกะออกมาแล้วค่ะ มากันครบเลยค่ะ นี่ค่ะ มาครบห้าแท่งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะ มาเป็นแบบแท่งเลยหมดเลยเนาะเพราะว่ารู้ไหม ปากกาเนี่ยก็ไปเป็นปากกาเมจิตัดเส้นได้นะคะแต่ว่านี่แหละค่ะ ที่จะเป็นแบบใช้ตัวนี้ก็ไปเป็น แรกนะคะก็เป็น ปากกาสีน้ำเงินนะคะเป็นด้ามที่จะเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะเพราะว่า เป็นด้ามสีน้ำเงินของเขาเนี่ยก็จะเขียนลื่นได้เหมือนกัน ลื่นทุกแท่งเลยค่ะแบบนี้ต่อมา แท่งสีแดงนะคะที่มี ลักษณะพิเศษส่วนตัวก็เป็นสีแดงเนาะว่าจะเป็นสีแดงก็ได้ก็จะเป็นเขียนแบบตัดตีเส้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า perfect นะคะแล้วต่อมาเป็นปากกาสีดำล้วนมีสามแท่งนะคะสีดำมีสามแท่งเองนะคะ ก็ที่ไปเป็นแบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่เป็นแบบอืมปากกาดำเอ๊ะทำไมมีปากกาดำมีแท่งแบบนี้อ่ะเพราะว่ารู้ไหม เนี่ยค่ะ เป็นปากกาดำสามแท่งมาพอดีเลยค่ะแท่งสีดำนะคะทุกคนนี่ มารวมแบบนี้เลย <laughs> ถ้าอยากใครนะคะก็ทำคลิปนี้ก็อย่าลืมมาบอกคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้กันนะคะทุกคนก็เลยคิดว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากซื้อแบบสมุดระบายสีคนที่เอาใจสาวกเกม Rov เท่านั้นนะคะเอาใจแฟนๆนิดๆนะ หาซื้อได้นะคะซื้อที่ร้านยี่สิบบาทนะคะจะรวมกับนี่เลยค่ะมีปากกาด้วยมีห้าแท่ง หาซื้อได้ที่ร้านยี่สิบทุกร้านหมดเลยนะคะ ถ้าแอลทำคลิปอะไรก็ก็สามารถอย่าลืมมาบอกคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้กันนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมมากดไลค์และกด subscribe ด้านล่างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าต่อไปให้กำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน